ครับสวัสดีครับ e fc แฟนช่องทุกท่านนะครับวันนี้แอดมินกับสีน้ำเอาแนวทางอาจารย์ของพ่อเวไม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับวัี่ผพันธ์าาม้าก็เกือบเขา่าถางสามตนะครับเกือบเข่าสามตก็เสียวเสียวนะครับเสียดชิววันนี้อาจารย์เพิ่งหามาแล้วนะครับอาจารย์เพิ่งหามาแล้วแอดมินกับทีมงานของเขากติดตามตลอดก็ติดตลอดนะครับ ผู้ใดว้างผู้ใดใกล้ผู้นั่นก็ไปนะครับไปสอบถามไปเอาแนวทางนะครับไปก๊อติดมาให้พี่น้องได้เบิงได้ชมกันให้พี่น้องได้แก้มือแต่ว่าพอบีเพิ่นไก่แย้มบอกว่างวดนี้นะครับพี่น้องสีมีเงินทรงไทยปีเก้าตอนรับปีไม่แน่นอนนะครับเพิ่นว่าเขาแน่นอนได้เ hey, ฮแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่นไห้มาเนี่ยบนหนึ่งหางนะครับล่างกันหนึ่งหางนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้สิมาเ่วมกับนะครับสิมารวมกับของเมจิตพร้อมนะครับเมจิตเพิ่นกับเป็นคนที่มีเส้นอีกคนหนึ่งนะครับหาเื่อพอเวยเขาเฉพาะบนหรือเมจิตมาเขาลางก็เป็นได้ส่วนจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวไปฟังเบื้องนำกันเลยครับไหนมาไปวะ่พแล้ว เันว่าจังไหนงวดนี้เิ็นะไดใดเบอกปีใหม่งวดุุดทไายของปีหกหกแล้วงวดที่พันมานี่ไฮหนึ่งเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดข้างบนเก้าหาหกนก่อเนาะออกหนึ่งออกห้าเจ็ดเนาะโอ้ยแตมเดียวว่ามีผู้ใดโชคดีนาซีเมนั่นค่ะมันเก้าหาหกมันถูกนาะ่อเนิะนว่าจังไหนเิ่นฝากอีหยังมาห้เอซีก็จะว่าก็ตีใบจะเลาจะีใบใช่เออสได้ใช่ เสียหายฉลองใสีปีไหมเพิ่นเอาแนว้วทางงมาไห่พอ่อดตะมือได้ค่ะอาจารย์สองสามมือแล้วสองสามมือแล้วพอได้ไ่ายลบล่างหาหาเถอล่างหาหาอือา้อซื่อง่ายแต่มันขางบนมิขว<ะ>ขางบนเจ็ดแปดฟังเดอ้อพี่น้องขางบนเจ็ดแปดขางล่างหาหา กับบ่บกบ่มีสามโตเป็นบ่บ่มีสามตัวดีครึ่งวันครึ่งวันอันนั่นได้ดิวันเก้าเก้าก็เก้าหนึ่งได้บ่วันนั่นให้เก้าเก้าบนเก้าหนึ่งล่างเนาะที่มันออกเก่าหนึ่งล่างให้แบบเดียวกันเลยบ่มีสามโตบ่มีสามโตขังบนเจ็ดแปดข้างล่าง ฮ่าฮ่าเดี๋ยวจะสรุปใส้กระดาษพ่อว้ฟันดีบ่เอามาตาสองเอามาสองมือแล้วมันบ่บวมถ่าเราผัดดยู่เพิ่นว่าจะมีโคงสุดท้ายบอบ่มีบ่มีบ่มีเลยน่บ่ะคือได้ออกงวงไปรามตาเศร้าแทนรามตาเศร้าคุ้มมือเออไปทำงานไป่ามแล้วก็จังเขามากล้วแบบอาบน้ำไปเหตุงานเดี๋ยวนี้บ่มมีโอเป็นเพรอเฮ็ดงา เลิกหาโมงเสมอหาโมงสมอมันมืดเร็วไหมนหนูมากพอกับไปรับงัวกว่าพอจะอันนี้นูว่ามันมืดนูย่านยามแรกนูเลยบ่มาเลยมาตาเศร้าวันสิมาใส่บาทพระพันมาหนูเปล่าพ่นผีแล้วนูว่ามาใส่บาทอยุพี่ก็ได้พระบานนี่กับี่นูก็เลยมาเลยอ้าสรุปว่าข้างบนเจ็ดแปดข้างล่างหาหา นี่ซัมนี่นะคะขอพุ่นพ่อเวลายเด้อค่ะที่เอาเนือทางมาฝ่เอฟซีเดี๋ยวพ่อจะเฝ้าไปอาบน้ำเห็ดงานนันปะค่ะพอเรบกวนพอแล้วห้เอฟซีโชคดีกันเนว้ทางของพ่อเวนะคะเดี๋ยวนุ่นที่ยาจะสรุปใสกระดาษห้เด้อค่ะเดี๋ยวลอบผ่านะคะเดี๋ยวผ่ามาเดี๋ยวนุ่นที่ยาจะใส่บาดาผ่าผ่ามาเยวใส่บาดาเราก็จะกลับบ้านนะคะถาว่าขั้นมากะคะ พันว่าถามเลยจิตก่อนพันมันขึ้นพันว่าจังได้พันว่าไปนอนที่อื่นมันมียาหลังเก่าจ้าก็เลยไปนอนบนจักป้าหนาวหนาววะสันจ้าเลขึ้นไปขึ้นไปมีเด็กน้อยเจอในน้อยน้องยี่ดิจ้าเด็กน้อยเด่นเสี่ใช่บนนอนแต่ว่าแม่ประเด็นแม่น่ะคุณอินเนี่ยเน่เลยว่าแม่สี่ทิ้งห้องกูวัดปัะชันเนี่ยจ้าแล้วก็อันนี้บอกลา ใช่แม yeah. uh, right. okay. well ่เลยจะทำให้ว่ามันหนาวสั่นแต่ามันมากแม่มันเกี่ยงให้ยาปุ่นหิสั่นวันนึ้ขึ้นไปเห็นแจ้งแจ้งไปนอนทั่วอยู่ยขางงานเล็กน้อยหลักนี่งหลัอ๋อที่หลังนั่นตัวใดเจ็ดเจ็ดตัวเดียววันแที่เจ็ดตัวเดียวแต่ว่าแต่ว่าวันลรกที่ก้านสิบุกพอเหี้ยหลังเกาดิ อ๋อฟันเจฟันเจียวเฮียหลังเก่าคบ้านเลขที่บ้านเลขที่หลังเก่าวันสิบหกขอสรุปวันสิบหกเนาะฟันเจียวหลังนั่นฟันเจียวหลังนั่นยังให้เอฟซีเสียงนี่ก็คือหนึ่งหกมันบอกค่ะแม่ฟันํำนั่นนั่นบ้ค่ะฟันจำนั่นแหละเจ้าทันตีเป็นเลขกี่บอกลาไส้ก็ไม่งายก็ว่นสิบหกบ่ออันนักกะผูเ่าเป็นเก้าเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่ตายแล้วมันตองเป็นศูนย์นอ่ะเอาบอกลาไปใส่กับล่างที่ศูนย์หก บอกหนึ่งหกกับศูนย์หกอหนึ่งหกกับศูนย์หกปันเกียวมันหกมากอ้าอันเลขแม่จิตหนึ่งหกกับศูนย์หกเลขพ่อเวเจ็ดแปดบนหาหา,หาล่างเด้อค่ะนนทิยาวา่าพ่อเวสเล่วเว่าหน่อยๆแล้วจีเฟ้าอาบนา้ำไปเหตุงานก็เลยมาสัมผั์ไม่วีประกอบห้มันได้จากหนาลที่หกนาทีซื้อนะคะแล้วมื้อนี้แม่จะไปนบ้บปะไปปลูกรีกคือเก่าอันบ่ค่ะ กะลำกะลังห้างบ้าใส่ปีใหม่เรือบ่บ่ท่านบ่ท่านเลยบ่ท่านขายปีใหม่ปีลังปีใหม่กระชางนั่นขายขายหมดเพื่อช่วงสงการนั่นแหละก้อนสงการดีกายนี่ขายก้อนสงการกับบุญข้าวเดียวเบิด์่าสรุปปาเลขแม่คิดศูนย์หกกระหนึ่งหกเลขพ่อเว เจ็ดแปดบนห้าห้าล่างนะคะให้เป็นแนวทางให้ศึกษากินแปงรัฐบาลขอบคุณแม่หลายๆเด้อแต่เดี๋ยวแนวทางมาปากบพ่อเวฟเป็นกาคุยหน่อยๆเิ่นสิฟ้าอาบน้ำไปเห็ดงานเลยเพิ่นแม่ฟ้าวิสิกัแฟ้มให้เล่าแล้วมาท่านคุณค่ะเดี๋ยวสรุปใส่กระดาษให้ค่ะหนาวตื้นใจเนี่ยเอางัวนไปตื้นสใจละแม่อฟุกเล่าเดี๋ยวสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะาใส่บาร์ที่นี่ ผ้ะบ่ม้าไงหนูก,ก็เลยขับรถมาพี่เลยหนูว่ามาบ้านพ่อกะสิมีผ้าคือก,กันสิมาใส่บาดพี่ผ้าบานนี่กัน่าทันมาแสด,แดงว่าเพิ่นหนาวเนาะ<ช>พ่อเนาะเพิ่นหนาวเพิ่นก็นเลยตื่นสายกวา่าเสียนี่เดี๋ยวนี้อ้วนลายบ่อยเอออวุลายังก็จ้าว่าบ่ลไรก็ไรขมตาเตจี๊ลายวะจ้ะเราบ่ม,มีโอว่นพ่อ ภูมนมีกับมีบ่พอนางานบอนี้มีก็มี่เป็นบางแผนแกกันปะมาสมัดเมาหลายบอสมัตบอโกเวลายาสิมันเมา,ามมต,มตาดตีแล้วก็เจ้าหมดลายาจ้นเพิน่นเพินนเ่นบ่ได้ว่าจะมาสามโตอีกมันว่าบ่บออาจคลิปเดียวจบเลยเป็นไหมอ,อดเดียวจบเลยคันมา หนูโทรมาอยู่ดิแม่โทรศัพท์แม่มันเป็นยังวะโทรติดแล้วมันก็เด้งนะโทรติดแล้วมันก็เด้งโทรศัพท์แม่เช็ดอีกแล้วอ๋อมันอยากได้เครื่องใหมเด้อเด้อเด้อโทษอะไรเลยเพราะว่ามุ้งมันอับปเปิดเช้งนี่แหละจ้ามันหาอันโบลุดไตอันาโทรมากบอติดหนูก็เลยได้กนี่ได้ย่ายคำว่าเขาเขาห่มผลไปบ้างเลยใต้เบาโบไม่ได้งับลงบนน้ลมมันแห้งจ้ามันเลย ผัดเอาหมวกบุกไว้ก็ซั์เลยร,ร่มเล็กกระแทนนกค่ะนุ่นที่าจะสรุปคลิปแนวทางของพ่อเวก็ไม่กิดนะคะคลิปเดียวนี่นะคะพ่อเวเพิ่นหันเจ็ดแปดาจะสรุปคลิปแนวทางของพ่อเวก็ไม่กิดนะคะคลิปเดียวนี่นะคะพ่อเวเพิ่นหันเจ็ดแปดบนห้าห้าล่างนะคะ สำหรับแมกิจค้ามฝันของเพิ่นนพันบอกว่า16กับ06นะคะเป็นแน้ทางหาสื่อสาักินแบ้งรัฐบาลนะคะงวดนี้เป็นงวดวันที่30ท่านว่าสองหาง6นี่เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะนะคะนุษยยากกับขออวยพรให้พ่อแม่พีน่น้องเอฟซีโ, FC, โชดีแน้ท่างของพอเวกับแมกิจนะคะขอให้โศกหมานเฮงๆปังๆนะคะ